กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Summoners War อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับ มีอีเวนต์ใหม่นะครับ ก็เป็นอีเวนต์นะครับ นี่ Golden Maple Leaf นะครับ อีเวนต์ก็เป็นคล้ายๆกับฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ก็ภารกิจในแต่ละวันนะครับ เป็น Daily Mission นะครับ ก็ให้เราไปทำภารกิจนะครับ สามในแปดนะครับ ทำภารกิจไหนก็ได้ แล้วเราก็จะได้รับ สาม คะแนนนะครับ แล้วมากดรับตรงนี้นะครับ สาม ครั้ง แล้วก็นี่นะครับ พี่ๆเพื่อนๆก็จะได้ใบ Golden เนี่ยนะครับ สามแต้ม ก็ หนึ่งวันก็ได้ สามแต้มนะครับ ก็ทำภารกิจให้ครบ มันก็จะได้ครบทั้งหมดนี่นะครับ ภายใน แปด วันนะครับ <coughs> ตอนนี้ผ่านมาแล้วครับ สี่ วัน ห้า วัน อ่ะ เราก็ได้มาแล้ว ห้า ครั้งนะครับ ก็ที่หลักๆก็คือเป็น เดวิมอน นะครับ ที่เราอยากได้ ก็สามารถเลือกรูน Legendary Rune ได้ด้วยนะฮะ อ่ะ ภารกิจต่อไปนะครับ ก็ <coughs> สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ อันนี้เป็นภารกิจนะครับ เล่นใน Google Play Game นะครับ อัปเดต Special Event นะครับ ก็แค่เข้าไปใน ล็อกอินใน Google Play Game นะครับ ก็จะได้รับ Devimon นะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นภารกิจนี้นะครับ เป็นอีเวนต์นี้นะครับ ก็ถ้าทำภารกิจครบก็จะได้สกอร์ที่เห็นใหญ่ๆนี่เลยนะครับ ก็เป็น เอส ดับเบิลยู ซี นะครับ สองพันยี่สิบสี่ สกอร์นะครับ ก็อันนี้เป็นการสุ่มการ์ดนะครับ ถ้าเราไปใช้ ห้าร้อย Energy ก็จะได้รับเลือกการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าได้การ์ดซ้ำนะครับ ก็จะได้หนึ่งคะแนนนะครับ ถ้าได้การ์ดใหม่ก็จะได้ ได้กี่คะแนน สองหรือสามคะแนน อืม <coughs> เสร็จแล้ว พอรับเสร็จปุ๊บ ก็มากดรับตรง ตรงตามสีนี่นะครับ ที่เราได้รับการ์ด มันก็จะขึ้นเครื่องหมายตกใจนะครับ อ่า นี่นะครับ ในแต่ละวันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆก็จะได้รับการ์ดไม่ซ้ำนะครับ ล็อกอิน แค่ล็อกอินวันละครั้งนะครับ ก็จะได้การ์ดที่ไม่ซ้ำนะครับ ก็จะได้ทั้งเซตนี้เลยนะครับ ถ้าเราได้ครบทั้งสี่เซตนะครับ เราจะได้รับ scroll นี่นะครับ เอส ดับเบิลยู ซี นะครับ ก็ทำภารกิจให้ครบนะครับ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ยี่สิบเจ็ด การ์ดนะครับ ก็จะได้ นี่นะครับ monster ที่เราไปเลือกกันไว้นะครับ จาก scroll นี้นะครับ scroll นี้มันใช้ยังไง อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ เป็น scroll นี้นะครับ เราสามารถเข้าไปเลือก monster นะครับ ที่เราอยากได้นะครับ ก็สำหรับสายฟรีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าอยากได้ตัวไหนนะครับ มันไม่ได้สุ่มได้เฉพาะ ห้า ดาวนะ อ่า สี่ดาวก็เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าโชคดีก็จะได้ ห้า ดาวตัวที่เราเลือกนะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสได้ สี่ ดาวนะครับ monster นะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับ นี่นะครับ ก็ต่อไปนะครับ มีอีเวนต์อะไรอีกไหม <coughs> อันนี้เป็น Login Event นะครับ ก็ เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสี่ Special Login Event นะครับ เอ่อ หลังจากที่ได้รับ เอ่อ ไอเทมในแต่ละวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ไอเทมที่มันได้รับเพิ่มนะครับ เป็นไอเทมพิเศษนะครับ ก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง วัน ก็จะได้รับ เอส ดับเบิลยู ซี Score นะครับ หนึ่งอัน ได้รับแสงมืด หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ที่เหลือด้วยนะครับ ต่อไป ก็อันนี้เรายังไม่ได้ไปเลือกนะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ อันนี้เป็นสำหรับเซิร์ฟยุโรปนะครับ เพราะว่าเราเล่นอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับ เราก็เล่นเซิร์ฟยุโรปเนาะ ต่อไปเราจะมาเปิด scroll เล่นกันเลยดีกว่า ก็ไม่ได้มีอะไรมาก อืม scroll เราก็ไม่ได้มีเยอะแยะนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ดอง scroll นะครับ ก็มี scroll ส้มนะครับ แปด อันนะครับ ธาตุลมนะครับ หนึ่ง ธาตุไฟ สี่ นะครับ ธาตุน้ำ หนึ่ง เอ่อ Legendary ธาตุไฟ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ scroll ฟ้านะครับ มี สอง นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดธาตุลมก่อนเลยนะครับ มีอันเดียว อ่ะ ไม่ต้องลุ้นนะครับ อ่ะ ขอ monster ขอผ่า อ่ะ ขอผ่าสักหน่อย อ่ะ อันแรกผ่านไปนะครับ ไม่ผ่านะครับ อันที่สองเป็นสกอร์ธาตุน้ำนะครับ อ่า ธาตุน้ำไม่ผ่านะครับ จะเอาอะไรเนี่ย โอ้โห ธาตุไฟ ตัวอะไรล่ะธาตุไฟ ก็ยังไม่ผ่านะครับ อืม ยังไม่ผ่าเหมือนเดิมนะครับ ไปกันต่อนะครับ ธาตุไฟไม่ผ่านะครับ ก็สกอร์ส้มนะครับ มีแปดอันนะครับ จะผ่าไหม อ่า อันที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปนะครับ เป็นเศษนะครับ ก็มีสองอันนะครับ เอา ไปไหนละ โอเค ดู ขึ้นให้ซื้อจังอะ โอ้โห เปิดไม่ผ่านเลยยังจะ อื้อหือ ขึ้นมาให้ซื้ออีก โอเค นี่ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ ก็มาอัปเดต อีเวนต์นะครับ ก็เหลือ Legendary ธาตุไฟนะครับ อันนี้ผ่าแน่นอนนะครับ อยู่ที่ห้าดาวหรือสี่ดาวนะครับ อ่า กระตุกกระตุกนะ ห้าดาวป่ะ อ่า เราได้ห้าดาวนะครับ นี่ โอเค เราได้ห้าดาวมันตัวหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้เป็น อีเวนต์ใหม่นะครับ ก็อย่าลืมไปทำภารกิจกันนะครับ ก็ มีเวลาจำกัดนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ภารกิจนี้ก็ทำได้ถึงวันที่ สิบสาม นะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ไม่แชร์ก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe ก็ไม่ได้เสียตังค์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการมารีวิวของสายฟรีนะครับ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับทำภารกิจรายวันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าอยากเปิด scroll เยอะๆก็ ลง dungeon นะครับ แล้วก็เก็บสะสม scroll ไว้นะครับ แล้วก็เอามาเปิดทีเดียวเพื่อลุ้น หรือว่า ต้องการหา monster เราก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ